เป็นโมเมนต์ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งโมเมนต์ของคู่หวานปุยฝ้าย เอ เอฟ กับแฟนหนุ่มตาม เธียรวิชญ์ ที่ล่าสุดฝ่ายชายเซอร์ไพรส์ขอสาวปุยฝ้ายแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่น และหนึ่งในซีนเรียกน้ำตาที่ทำให้สาวปุยฝ้ายถึงกับปล่อยโฮ ก็เป็นโมเมนต์ไม่คาดคิดที่คุณแม่นุชแม่ของปุยฝ้ายสวมชุดมัสคอตกระต่ายมาเซอร์ไพรส์ทั้งที่งอนกันอยู่ ไปรับชมคลิปสุดซึ้งกันได้เลยครับ
มินว่าขึ้นง่าย ได้ไหมมีกับมินก่อน
สวยมากอะ โดนหลอกจนได้ โดนหลอกจนได้
เอาดอกไม้ ขอดอกไม้ค่ะ ดอกไม้
เออ
น่ารัก ใครอะอยู่ข้างในอะ
พี่เอี้ยงถอดเลยพี่เอี้ยงน่ารักป่ะตุ๊กตา
น่ารักมาก
ที่สุดป่ะ
ยังน่ารักไหม
เอาไปเลยให้อันเนี้ยน่ารักที่สุด
เปิดตุ๊กตาที
ถอดสิถอด
เปิดไม่ออกหนึ่งสอง เปิดไม่ออกอ่ะ
ได้ไหม
เย้เซอร์ไพรส์สำเร็จ
โอ้ โห โอ้โห
อุ้ยตายแล้ว แม่ไปคุยกับป้าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้ว
บอกว่าเป็นแผน
ไม่คิดว่าจะมา
เป็นแผน
มาโอ้ย นี่
เอาดอกไม้ให้ก่อนเหรอ ขอดอกไม้ค่ะ ดอกไม้
ให้แม่
เออ
ใครอะอยู่ข้างใน
น่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักไหม
พี่เอี้ยงถอดเลยพี่เอี้ยงน่ารักป่ะตุ๊กตา
น่ารักมาก
ที่สุด
เลี้ยงน่ารักไหม
เอาไปเลยให้ น่ารักที่สุด
อ่ะพี่เอี้ยงเปิดเปิดเปิดตุ๊กตาสิ
เปิดไม่ออกเปิดไม่ออกหนึ่งสอง เปิดไม่ออกอ่ะ
ได้ไหม โอ้ โอ้ เย้เซอร์ไพรส์สำเร็จ
แม่ไม่คุยกับป้าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้ว
แม่บอกว่าเป็นแผน
ไม่คิดว่าจะมา
เป็นแผน
มาโอ้ย นี่
ทำดีไหมคะไหนบอกหน่อยสิว่าวันนี้พี่ตามทำดีไหม
โอ้ย โอ้ยตายแล้วดีมากค่ะ
รู้ไหมเนี่ย
ตามมันพูดหรือเปล่าว่า Will you marry me มีไหม มีไหมไม่มี
แต่งงานแล้วค่ะ เจ้าบ่าวเชิญนิดนึงนี่เจ้าบ่าวอยู่ข้างหลังเจ้าบ่าวอยู่ข้างหลัง
เข้ามาดูตอรี่เราด้วยเราอัพว่าเราเป็นบ้านเพื่อน
เย้แต่งงานแล้วค่ะ
ใช่เอาเราไปที่อื่น
พยายามแบบ
ทุกคนพยายามอัพแบบว่าให้ไม่ไม่มีไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดเลยอ่ะ
ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ